การตดดีๆ ไม่ใช่ว่าเดินมาคิดว่าประมาณห้าวิจะไม่ถึงตัวศัตรูอะไม่ต้องกดเลย เห็นไหม เนี่ย แล้วก็ ulti ก็ชุบดีๆ เน้นชุบเพื่อนมากกว่าชุบตัวเอง แต่บางทีเราก็เลือกไม่ได้เนาะเพื่อนมันมันเลือดหมดเร็วหมดช้าเราดูยากแต่ว่าตัวเองอะเลือดหมดเร็วหมดช้ามันดูง่ายไงพอฆ่าได้อะ โอ้มันสุกอีกแล้วห้วยสุกแท้ ผักเก่งผักเก่ง ซุกแปลว่าผักนะ ภาษาอีสาน เออตานี้เห็นไหมช็อตสวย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 พี่สวยฆ่ามันฆ่ามันเออได้ได้ได้ ตันตันสองตันสองชุบชุบชุบ โอ้ยไม่ไม่ตายใช่ต้องไม่ตายโอ้ยรอดรอดรอด ห้อยพระห้อยพระดีห้อยพระ โอ้ยเดี๋ยวอย่าอย่าถึกนี่กดกด นี่ตันสามตันสาม สวยพี่สวยสวยพี่ บิริงอาโบอ่าเรารอดเรารอด โอ้ยไม่ไม่ไม่ไหวเอ้ยเรารอดเรารอดโอ้ ห้อยพระห้อยพระดี ปันปืดนี่ตด จะตดอัดหน้าเธอเลยเธออย่าเข้ามาเธออย่าเข้ามาฉันจะตดอัดหน้าเธอโอ้ยมันผลักเข้ามาในวงอันนี้ ยิ่งหนีไม่ได้อยู่แต่ว่าทีมตรงข้ามไม่มี damage นี่เก็บไข่ได้เก็บไข่ได้ เก็บไข่มังกรตันตันตันนี่จังหวะช็อตสวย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 พี่สวยนี่ แทงเข้ามาสองตัวทำไมทำไม อันนี้มาเกิดใหม่ใจพลาดโอ้โหทีมเกิดใหม่แล้วก็บวกเลยเหรอเฮ้ยเราเพิ่งเกิดนะเพื่อนๆ โอ้ยช็อกบินกระโบบินกระโบย ตายที่ นี่นี่ flicker เข้าไปเนี่ย flicker กับ skill สองมีประโยชน์ในการเข้าหาทีมศัตรูนะ จบนะยูยูจบนะจบนะ พบกันอีกแล้วนะกับช่อง SolunarZ วันนี้เราจะมาเล่นฮีโร่สาย tank ซัพพอร์ท ที่มีชื่อว่าตีมี่ ผมชื่อตีมี่ครับ ผมคือแรดคูนผู้น่ารัก ผมมากับกลิ่นตดอันทรงพลัง ปุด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  ก็เข้ามาดูในเกมกันเลย ตีมี่หรือ Teemee ฮีโร่สาย tank ซัพพอร์ทที่นิยมเอามาเล่นในตำแหน่งโรมมิ่ง ฮีโร่ตัวนี้นั้นจะมีความสามารถในการที่จะสามารถชุบชีวิตเพื่อนหนึ่งคนแล้วก็ตัวเองอีกหนึ่งคนได้ ถ้าถ้าอยู่ในจังหวะที่เหมาะสม ก็คือตายภายในช่วงเวลาที่มันมีออร่าสีเขียวออกมา แต่ว่า ตอนนี้คือยังไม่เห็นเพราะว่าต้องอัพ ulti ก่อนนะ skill หนึ่ง skill แรกที่ควรอัพนำนะ ก็คือเป็น skill ที่ เหมือนจะชาร์จไประยะหนึ่งแล้วก็ตดใส่ศัตรูทำให้ stun ได้ เนี่ยมาดูมันมันมันเริ่มฟาร์ม blue ก่อน เพราะว่ายังเหลือ red อยู่ก็คือมันจบที่ตำแหน่ง red นะ ก็คือต้องให้เลนบนระวังตัวเพราะมันจบที่ตำแหน่งบน เนี่ยแบบนี้นี่ ตันตันอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอจังหวะที่เหมาะสม กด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 พออยู่ใกล้นี่กดนี่ตดออกมามันจะ stun ได้แบบนี้ ตดผมเหม็นนะงับ อย่านะงับอย่านะครับ ตดปุ๊ดนี่ตดปุ๊ด skill สองเป็น skill ที่ ที่สามารถเกาะศัตรูหรือเกาะ creep หรือเกาะทีมตัวเองได้นะ มันจะมันจะมันจะเคลื่อนที่ไปตามตัวที่เกาะได้อย่างเช่น โอ้ยมันแรงอะ flicker หนีก่อน อือหือมันอยู่สามตัวไวโอไวโอถอยก้อนถอยก้อนหนู เดี๋ยวนะ จะ warp กลับไม่ได้นะ <laughs> เลือดยังเยอะอยู่ <laughs> โอ้ยทำไมมันเยอะ ใจเย็นใจเย็นเพื่อนรอรอก่อนรอรอก่อน ยิงยิงเอออย่างงี้ stun นี่ stun โอ้ยคีล่าคีล่า ลบก่อนลบก่อนลบก่อน กดกดนี่ปุ๊บมันจะ stun แบบนี้ creep stun creep ก็ได้ ไวโอกลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวเราจะเฝ้าป้อมให้เธอเอง เนี่ย โอ้ คีร่ามันเอามันเอามังกรไปแล้ว ตดปูดออกมา ขอตดหน่อยงับขอตดหน่อยครับ ถ้ารักเราอย่าหนีกินเราอย่าหนีกินตดเรา นี่ตดตดปูดนี่ stun เลย stun เลย โอ้ยมันก็ stun เราแรงเหมือนกัน นี่นี่ ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของทีมนะ เนี่ย stun ไป ตำแหน่งโรมมิ่งก็คือจะช่วยในการเคลียร์เลนต่างๆ เดินเลนเดินเช็คพุ่มต่างๆนะ ช่วยเฝ้า buff เฝ้าอะไร โอ้ยมันชก และนี่เกาะนี่เห็นไหมเกาะเกาะช็อตสวยไหมช็อตสวยไหม ชุบชุบชุบเห็นไหมเราสามารถชุบตัวเองขึ้นมาได้ แล้วก็กำลังจะตายอีกรอบแล้ว <laughs> เอ้านี่เห็นไหมเจอสวนตีมี่อย่าห้าวนะ อย่าห้าวเพราะไม่ใช่มะพร้าวเนี่ยไปไปฟื้นเลือดแล้ว เดินกลับมาโอ้ยเลนบนเลนบน ไปช่วยไวโอกดเลนบนก่อนโอ้ย ไวโอมีมันเดินไปเธอมีมันเดินไป เออใกล้ๆไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อน ตดเห็นไหมตดพิฆาต ขอตดอัดหน้าเธอหน่อยนะจ๊ะ ขอตดอัดหน่อยงับขอตดอัดหน่อยงับนี่ตดตด โอ้ยมันเด้งเลือดมันเด้งเลือดถอยก่อน ชุบชุบชุบ ไวโอเอาเลย เกิดทั้งคู่เกิดทั้งคู่ flicker หนี โอ้ยเออเออเรียกรถพยาบาลด่วน <laughs> เต็มที่เลยเห็นไหมเราชุบทั้งไวโอแล้วก็ชุบตัวเราเองได้ด้วย มีประโยชน์เนี่ยเติมเลือดและเกิดและเกิดและเกิดและเลือดเต็มเลือดเต็มเดี๋ยวเดี๋ยว เทคนิคในการเล่นตีมี่เราต้อง กะจังหวะในการตดดีๆ ไม่ใช่ว่าเดินมาคิดว่าประมาณห้าวิจะไม่ถึงตัวศัตรูอะไม่ต้องกดเลย เห็นไหม เนี่ย แล้วก็อันติก็ชุบดีๆ เน้นชุบเพื่อนมากกว่าชุบตัวเอง แต่บางทีเราก็เลือกไม่ได้เนาะเพื่อนมันมันเลือดหมดเร็วหมดช้าเราดูยากแต่ว่าตัวเองอะเลือดหมดเร็วหมดช้ามันดูง่ายไง บางทีเราก็ชุบตัวเอง <laughs> แต่แนะนำให้ชุบเพื่อนมากกว่า แล้วก็ให้ชุบตัว damage กลับก่อนกลับก่อน มามาเติมเลือดเสร็จแล้วเพื่อนมาเอามังกรมาเอามังกร ตีมังกรตีมังกร โอ้ยเตนมาเตนมา ขอตดอัดหน่อยครับ ขอตดอัดหน่อยครับ ขอตดอัดโอ้ยมันมันสุกเรามานะเธอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกิดเกิดเกิดเราเกิดไม่น่าตายไม่ตายไม่ตายฉันจะต้องไม่ตายกัดแขวเออ ตาย การตายกับตำแหน่ง ซัพพอร์ต เป็นเรื่องธรรมชาติ <laughs> เกิดใหม่แล้วเกิดใหม่แล้วที่บวกที่บวกนี่อีคีร่าหรอนี่ตายตายเกิดมาปุ๊บฆ่าได้เลยคนเก่ง เทคนิคการเล่นตีมี่ก็คือแบบนี้รอจังหวะ stun แล้วก็ชุบให้ทัน เน้นเดินเข้าไปก่อนแต่ว่าการเดินเข้าไปก็คือต้องดูเพื่อนว่ามีเพื่อนด้วยไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นแท้งไง เราเป็นแท้งแล้วเดินเข้าไปก็คือเราไม่มี damage เราจะฆ่าไม่ได้ มันไม่เหมือน fighter นะที่พอฆ่าได้อะ โอ้มันสุกอีกแล้วห้วยสุกแท้ ผักเก่งผักเก่งซุกแปลว่าผักนะภาษาอีสาน เออตานี้เห็นไหมช็อตสวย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 สุดพี่สวยฆ่ามันฆ่ามันเออได้ได้ได้ ตันตันสองตันสองชุบชุบชุบ โอ้ยไม่ไม่ตายใช่ต้องไม่ตายโอ้ยรอดรอดรอด ห้อยพระห้อยพระดีห้อยพระดี กลับบ้านกลับบ้าน เลือดเต็มมาบวกใหม่โอ้ทีมทีมทีมนี่คีร่าคีร่าคีร่าใจเย็นนะ เราคือตีมี่อันดับหนึ่งในจักรยาน เนี่ยพยายามเดินเช็คยิ่งเราได้เปรียบเราก็พยายามเดินเช็คพุ่มต่างๆเช็ค buff ว่ามันเกิดตอนไหนเนี่ย ถ้าเห็นตำแหน่งฟาร์มศัตรูได้ก็คือได้เปรียบนะโอ้โหเกม เกมนำ เกมชนะกันที่ป้อมจำเอาไว้นะ ถ้าป้อมพังเยอะโอกาสที่จะ กันป่าก็ยากเพราะว่าศัตรูเข้ามาได้หลายทาง โอ้ยมันเกิดได้ไหมอ่ะไม่ทันนะ ตันตันไว้ก่อน โอ้ยเพื่อนตายหมดแล้ว <laughs> เราจะต้องไม่ตายไม่ตายไม่ตายก็ไม่เหลือสิ <laughs> มันแรงมันแรงคีร่าคีร่า คีร่าแรงอ่ะตอนนี้มันหายตัว แต่ก็ยังแรงไม่สู้เพน <laughs> เพนควรจะถูกแบนอันดับหนึ่ง ฆ่ามันฆ่ามัน นี่นี่ตัน ปึ๊บตันได้ตันได้ เทนเทนเอาเทนก็ไปแล้ว โอ้ยเดินติดขื่อก็ด้วยอ่ะ นี่ไหมกดกดกดไปสักยะนี่ตดได้ก็ตดตดไม่ได้ก็อั้นไว้ปิสออกมาเลย ไม่ได้ถ้ากันถ้าอั้นไม่ได้ก็ปิสออกมาเลยนี่กระโดดเข้ามาสวยพี่สวย นี่นี่นี่ตายนะ กดอ้าว บางทีความห้าวก็ทำให้เรากดอันนั้นไม่ได้ <laughs> กด building a bow แบบอันติมันนะชุบชีวิตไม่ทัน มามามาเกิดแล้วเกิดแล้วเราเกิดแล้วนะจ๊ะ ขอตดอัดหน่อยนะจ๊ะปิดปิด ปิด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 อ้าว ไม่ตาย มันจะตายไม่เลือดมันเต็ม <laughs> พูดแปะโอ้ยเทนเทนอย่าอย่าซุกเราอย่างนี้เราเราจุกเราจุกนี้ เอามือลั่นกดอันติไม่เป็นไรชุบคีบชุบคีบ <laughs> ไม่ชุบคนชุบคีบอ้าวอ้าวเรากะจังหวะได้นี่เรา flicker หนีด้วยนี่นี่เราป่วนได้ดี กลับบ้าน <laughs> เอ๊ะเราเล่นอะไรของเราวะตอนนี้ เราจะต้องชุบให้ทัน อืมนี่นี่นี่อืมมาบวกเราบวกแล้วเพื่อนๆ ไม่ตาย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 กัดแค้ว กัดแค้วไม่ได้ดูดิมัน damage แรงอะคีล่าแกตายเจอ late game เดี๋ยวเราชุบรัวๆ แกตายจัดการมันวีล่า เดี๋ยวเราเกิดแล้วเราเกิดแล้วแกแกแก เราจะแก้แค้นเพื่อทีม เราเล่นดีไหม ดีกับอะไรล่ะ <laughs> นี่เราเล่น ดียังไง เฮ้ยทีมบวกทีมบวกตรงมังกร เดี๋ยวถอยมาก่อนระดับหนึ่ง เนี่ย โซนมันโซนมันอย่าให้มันมาตีป้อมเรา เนี่ยเราเห็นมันอยู่ในตรงนี้ ทีมทีมมาเร็วเรากันไม่ไหวเราคือแท้งนางคีราฆ่าเราเออเรารอดเรารอดเราต้องรอดนี่กัดแคลไว้กัดแคล นี่กลับเข้าไปสวยๆเห็นไหม combo เราก็คือใช้ skill สองก่อน แล้วก็กด skill หนึ่งตดใส่อัดหน้ามันก็จะ stun หนักหน่วงเลย แต่ว่าต้องกด skill หนึ่งให้มันให้มันแบบชาร์จสักระยะหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูใหม่อีกทีสวยๆนะเห็นไหม ตอนนี้เราเราควรจะได้ เอ็ม วี พี นะเป็น เอ็ม วี พี ผู้ชนะนะไม่แพ้นะ ฆ่ามันนาคอสนาคอสฆ่ามันนี่นี่ นี่เห็นไหมพุ่งเข้าไปมันจะเหมือน stun แป๊บหนึ่ง โอ้ยเข้าไม่ได้นาคอสเข้าลึก นี่นายเข้าลึกแล้วเกินไปแล้วนะ อ้าวนาคอสเกิดนาคอสเกิดนะจ๊ะ โอ้เล่นยากตอนนี้คีร่ามันแรง มันหายเข้าไปในหินได้ด้วยว่าจะหัดเล่นอยู่นะแต่ก็ คงไม่เลยกว่า <laughs> เล่นยาก คีร่าคีร่า เจ้าแม่แห่งการลี่ในหิน โอ้ยเดี๋ยวอย่าอย่าถึกนี่กดกด นี่ตันสามตันสาม สวยพี่สวยสวยพี่ บิริงอาโบอ่าเรารอดเรารอด โอ้ยไม่ไม่ไม่ไหวเอ้ยเรารอดเรารอดโอ้ ห้อยพระห้อยพระดี นี่ทีมทีมความหิวทำให้เธอแพ้แล้วจ้าบอกเลยตีมี่ก็คือ ซัพพอร์ตอันดับหนึ่ง <laughs> อันดับหนึ่งทุกตัวแหละคิดว่า นี่ stun stun creep stun creep คีร่าก็แรงเนี่ย วิธีการเจอคีร่ากับเพนก็คือให้เราออกตัวทรอยตัวทรอยก็คือมีประโยชน์ในการกันเวท ช่วยได้นะเห็นไหมมันมันตีเป็นเวทก็ก็เท่านั้นแหละ ออกทรอยได้ก็คือเรายืนได้ระยะหนึ่งเลยอะ่ะเพราะป่ามันเป็นเวทไง ซิลก็เหมือนกัน โอ้มันชกมันชกรัวๆใจเย็นๆฆ่ามันฆ่ามัน มันอยู่ในหินนั่นแหละเพื่อนๆนี่ตานอย่าให้มันเข้าอย่าให้มันเข้า นี่ โอ้โหความห้าวห้าวนะ โอ้ยไม่ทันไม่ทัน หือ นี่นี่อย่าอย่าเป็นแค่นักมวยนักมวยโง่ๆนักมวยไม่เก่ง อย่านะอย่านะความห้าวนะอย่าห้าวนะ อย่าห้าวกับเรานะเราจะตดอัดหน้าเธอเลยไปเลยปุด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  นี่ ตดอัดหน้าเธอ เดี๋ยวนะเดินเดินไปเช็คก่อนนี่แดงมันยังอยู่เพื่อน เอามังกรก่อนกันเลยเอามังกร โอ้ยเฟนิกปล่อยอันอันติใส่อันพื้นเหรอจ๊ะ <laughs> ปล่อยอันติใส่พื้นเหรอจ๊ะ มันจะได้ไหมเนี่ย ปันปืดนี่ตด เดี๋ยวตดอัดหน้าเธอเลยเธออย่าเข้ามาเธออย่าเข้ามาฉันจะตดอัดหน้าเธอโอ้ยมันผลักเข้ามาในวงอันนี้ ยิ่งหนีไม่ได้อยู่แต่ว่าทีมตรงข้ามไม่มี damage นี่เก็บไข่ได้เก็บไข่ได้ เก็บไข่มังกรตันตันตันนี่จังหวะช็อตสวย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 พี่สวยนี่ แทงเข้ามาสองตัวทำไมทำไม อันนี้คือการเล่นโรมมิ่งกับเล่นแทงที่ผิดนะ เวลาเราเข้าเราต้องรอแบบทีมศัตรูนิดนึงไอ้ทีมเรานิดนึงว่าตัว damage เราตามมาทันไหมเราเข้าไปเราฆ่าไม่ได้ นี่ตาย คีร่าก็คือคีร่าอยู่แถวนี้แหละอยู่ในหิน อยู่ในหินสักก้อนคีร่านะ ดูดีเราช่วยเหลือไปสิบแปดแล้วเนี่ยฆ่าไม่ได้นี่คีร่าคีร่าคีร่า นี่นี่เราเราเรามีไข่มังกรนะนี่ตดตดอันหน้าตดหน้า คีราคีราอย่าฆ่าเรานะเธอเธออย่าฆ่าเรา นาคอช่วยเราด้วย ช่วยเราด้วย โอ้ยอย่าอย่า อย่าหยุดเถอะเธอจะตีเราขนาดนี้เราก็ต้องยอมตายแล้วล่ะ มาเกิดใหม่ใจพลาดโอ้โหทีมเกิดใหม่แล้วก็บวกเลยเหรอเฮ้ยเราเพิ่งเกิดนะเพื่อนๆโอ้ยชกพี่นึงอโบพี่นึงอโบย ตายที่ นี่นี่ flicker เข้าไปเนี่ย flicker กับ skill สองมีประโยชน์ในการเข้าหาทีมศัตรูนะ จบนะยูยูจบนะจบนะ ฆ่าไปเป็น หนึ่งตัวฆ่าไปเป็นหนึ่งตัว <laughs> มันจะมันจะจะฆ่าอะไรเยอะ ฆ่าไปหนึ่งตัวและช่วยเหลือไปทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวผู้รับบทบาทอยู่เบื้องหลังชอบโดนด่านะใครได้ตำแหน่งโรมมิ่งอ่ะเพราะฆ่าไม่ได้ไงแต่ว่าเห็นไหมเราช่วยเหลือเยอะ นี่จบนะปุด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 เห็นไหม ตดออกมาเลยตัวนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปของเรานะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะแล้วก็ถ้าใครอยากให้เราเล่นตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อเพื่อที่เราจะได้เอามาเล่นในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย เอ็ม วี พี ก็คือ ขอให้เป็นเราเถอะเล่นแรงด้วยเห็นไหม เอ็ม วี พี ก็เป็นใครไปไม่ได้ก็คือผู้ปิดทองอยู่หลังพระเราไม่จำเป็นต้องฆ่าได้เยอะแต่เราช่วยเหลือได้เยอะเราก็ได้ เอ็ม วี พี เพราะว่าการที่เราช่วยเหลือคนอื่น ก็เปรียบเสมือนการทำบุญแล้วทำบุญในเกมเออเออเริ่มเริ่มเวิร์นเวอร์แล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะกว่านี้ <laughs> เยอะเยอะเยอะ